สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อบางพลีกับเด่นเดินดีเด้อครับผมครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางสองสำนักครับพี่น้องเนาะครับผม ที่พี่น้อง FC หลายท่านก็เป็นที่ทราบกันดีครับผม เลขพ่อบางพลี 10 หน่วยบน 10 หน่วยล่าง หรือว่าเลขเด่น หรือว่าเลขจับคู่เพิ่นนี่แหละครับผม รวมไปถึงเลขเด่นเดินดีเด้อครับพี่น้องครับ งวดว่างหันเพิ่นหลุดเด้อครับผม เด่นเดินดีหลุดครับพี่น้องเนาะ พ่อบางพลีก็เข้าอยู่ครับพี่น้อง 10 หน่วยบนเข้าอยู่ครับผม ครับ เอามาในงวดวันที่ 15 เด้อครับพี่น้อง 15 พฤศจิกายนครับ แนวทางลาวพัฒนาของพ่อบางพลีกับเด่นเดินดีครับผม ครับ นำเสนอเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับ ของพ่อบางพลีกับเด่นเดินดี น้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อบางพลีและก็เด่นเดินดีเด้อครับผม ครับ ที่เมตตาแนวทางให้กับน้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC สำหรับเลขรัฐบาลไทยพ่อบางพลีก็เอามาเชียร์ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้อง ลงไปเมื่อวานแล้วครับ บ่ว่าจะเป็นเลขเด่นบนหรือว่าเลขห้ามซื้อครับพี่น้องเนาะ ของพ่อครับ เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาพ่อบางพลีและเด่นเดินดี งวดวันที่ 15 พฤศจิกายน 66 กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ ของพ่อบางพลีกับเด่นเดินดีเด้อครับผม ครับ นี่คือเป็นสถิติงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ เลขออก 25462 ครับ พ่อกับเข้าตะหลักหน่วยบนเด้อครับผม ก็คือ 4 ครับพี่น้องเนาะ หลักหน่วยบน 4 ครับ หลักหน่วยล่างหลุดเด้อครับผม เอามาเบิ่งกันในงวดวันที่ 15 พฤศจิกายนครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อบางพลี 15 พฤศจิกายน เด่นบนล่าง 8 กับ 5 ครับผม เด่นบนล่าง 8 กับ 5 สองตัวบนล่าง 82 83 84 86 50 53 58 59 กัน 29 49 และ 69 ครับ ส่วนตัวขีดเส้นใต้ของพ่อได้อครับผม มี 84 86 ครับผม หลัก 8 หลักห้าก็จะมี50 53ครับ ตัวกันครับพี่น้องเนาะ29 4 49นี่ครับผม10หน่วยบน892ครับ10หน่วยล่าง903ครับ เลข10หน่วยบน10หน่วยล่างเพิ่นตั้งแต่ก็กอดข้อกันมาได้อครับผม แล้วก็มาที่ เด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะเด่นเดินดีงวดว่าหันเพิ่นหลุดเด้อครับผมบ่ได้เอาของเก่ามาครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้678ครับพี่น้อง678 678ครับผม ถ้าเอาประกบเด่นเดินดีก็พอวังพี่ครับพี่น้องก็จิมี68 69นี่แหละครับผม62ครับ หรือว่า60 63ครับพี่น้องเนาะ ครับหรือว่า78 79 72 70 73 88 89 82 80 83ครับประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ เลขเด่น ครับ ถ้าเบิ่งจากภาพรวมหรือว่า ตัวเด่นครับพี่น้องเนาะของพอบางพี่ กับเด่นเดินดีเพิ่นจะชนกันอยู่8เด้อครับผมชนกันที่8ครับพี่น้องเนาะ ชนกันที่8ครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง2สำนัก ครับพี่น้องครับผมครับเป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพอบางพี่กับเด่นเดินดีเด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปร่วมครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ลมช่วยครับผมเดี๋ยวกลับมาเชื่อจะ นำมาเสนอสู่พี่น้องซี่หรือว่าจะเป็นปูเจเซียนกระทุ่มแบนเด้อครับพี่น้องครับปูเจเซียนกระทุ่มแบน ครับหรือว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขพี่พรครับผมครับพ่อกระนวลเพิ่นก็ยังอยากเกี่ยวเข่าอยู่เด้อครับผมพ่อกระนวลครับผมเพิ่นอยากเกี่ยวเข่าอยู่ครับ พอจะเลื่อนศิลป์คือกันครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยากอยู่ครับผมเอา คลิปหน้าเป็นคลิปร่วมเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าเป็นคลิปรวมครับผมครับบ่ว่าจะเป็น เซียนครับผมหลายๆเซียนพี่ประกายนํครับพี่น้องเนาะพี่ประกายด้วยครับผมเอาจังไรกับมารับชมกันในคลิปหน้าได้อครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขของ พ่อบางพีและเด่นเดินดีครับผมเอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับผม เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะ ครับนี่แหละ15พฤศจิกายนครับ8กับ5นี่เด้อครับผม8กับ5แล้วก็8มากก็จะเป็น82 83 84 86 50 53 58 59กัน29 49 69นี่แหละครับผม10หน่วยบน892 10หน่วยล่าง903ครับผม แล้วก็มาที่เลขเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะ678ครับผม678ครับ พี่น้อง FC ประกบกันเอาเด้อครับผมครับ 678 ประกบกับ 10 หน่วยบนล่างของเพิ่นครับผม ก็ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับผม อาจจะชนที่ 86 อยู่แล้วครับผมชน 86 หรือว่า 83 นี่แหละครับผม 83 เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับผมสองสำนักครับ ครับพี่น้องครับผมครับท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมพี่น้องครับผมครับแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะที่นำมาเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง FC ครับผมในงวดวันที่ 15 พฤศจิกายนครับผมก่อนจะไปเขาเลขใหญ่ครับพี่น้องเนาะ16มื้ออื่นครับ กับพยายามครับผม ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับผมพยายามสรรหาได้ครับพี่น้องเนาะสรรหาแนวทางตัวเลขบ่ว่าจะเป็นเซียนใหม่เซียนเก่าครับผมครับ ผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะอย่าเผลอเด้อครับผมเพิ่น ให้แนวทางถือว่าแม่นอยู่เด้อครับพี่น้องผู้ใหญ่ลึกลับปล่อยไปแล้วครับพี่น้องเนาะ พ่อแสวงกับปล่อยไปแล้วครับผมผู้ใหญ่ลึกลับ พี่น้อง FC ก็อย่าเผลออย่าพลาดครับผมเลขเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดคือกันครับผมเพิ่นจับคู่เข่าตลอดเด้อครับผมช่วงที่มากับพี่สาวเกาหลีดูๆครับพี่น้องเนาะครับเอาท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมแนวทางลาวพัฒนาร่วมเซียนครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ลาวพัฒนาพ่อบางพลีครับพี่น้องเนาะ ครับนี่แหละ15พฤศจิกายนครับ8กับ5นี่เด้อครับผม8กับ5แล้วก็8มากก็จะเป็น82 83 84 86 50 53 58 59กัน29 49 69นี่แหละครับผม10หน่วยบน892 10หน่วยล่าง903ครับผม แล้วก็มาที่เลขเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะ678ครับผม678ครับ